อ่าเรียบร้อยโอเคกว่าจะติดมาดิล้างหน้าเหรอล้างหน้าก็ต้องอืมล้างหน้าก็ต้องโดน <laughs> มากับสายท้ายเกมอีกแล้วสำหรับคลิปนี้รอบนี้มากับแม่อ้วกที่ต่อให้เขาล้างหน้ากันเขาก็จะไม่มีทางหายเจ็บได้เลยในตอนท้ายโดยใช้ perk อย่างปลายทางที่มาเซอร์ปั่นไฟจนครบห้าเครื่องจะทำให้เซอร์ที่บาดเจ็บอยู่แล้วหรือเพิ่งบาดเจ็บหลังจากนั้นน่ะจะติดห้ามฮิวจนกว่าประตูจะถูกเปิดเลยคือต่อให้เซอร์ที่ติดเชื้อแล้วไปล้างหน้าเขาก็จะไม่มีทางหายเจ็บได้เลยเพราะว่ามันจะติด perk ที่อยู่นั่นเองซึ่งมันกดดันเซอร์ได้แบบดีมากๆเอามา combo กับธูปกำยานที่ได้เกิดเซอร์ล้างหน้าเขาจะถูกเผยออร่าเป็นเวลาสี่วิเลยให้เราสามารถตามไปหวดซ้ำได้แบบง่ายมากๆแล้วก็ในส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นสายท้ายเกมหมดเลยเช่นกันเนาะก็จะเป็นไม่มีอะไรฟรีที่ได้เกิดเข้าสุดท้ายถูกปั่นติดอะไม้แล้วก็หน้าต่างทุกอันจะถูกกั้นเป็นเวลาหนึ่งนาทีเลยถ้าเกิดเราแขวนเซอร์จนครบแล้วก็อันนี้ก็เช่นกันถ้าเกิดเราแขวนเซอร์จนครบเนี่ยมันจะกั้นกระจกประตูเป็นเวลาหนึ่งนาทีเลยแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็นจุดล้ำค่าที่จะให้เปิดประตูช้าแล้วก็ไอออนแดงเนี่ยจะทำให้เซอร์ที่ติดเชื้อจะถูกเผยออร่าเป็นระยะระยะเนาะโอเคก็จะมีตามนี้ไปที่เกมกันดีกว่าเนาะป่ะ let's go dude คลิปนี้มีสปอนเซอร์นะครับ ร้านโฮลิไสตัวแทนจำหน่ายหูฟังที่เทพที่สุด สั่งซื้อง่ายจัดส่งไว เลือกได้เลย ไม่ว่าจะเล่นเกมหรือฟังเพลง หูฟังบลูทูธหรือ wireless ก็มีครบถ้วนทุกสไตล์ และอย่าลืมโค้ดPeeyin รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาท เมื่อซื้อครบ สองพัน บาทนะครับ โอ้โหนี่ก็จะแบบ วนอย่างเดียวเอ้ยโอ้โหอ้วกหลุดออกปากโอเคเจ็บไปได้คนนี้ บ้านเล็กเขาเสียไปเอ้ยทำไมผมเดินหนืดอ่ะทุกคน ทุกคนดูดิผมเดินหนืด ทุกคน ทุกคนเห็นปะเนี่ยผมเดินหนืด เดี๋ยวทุกคนดู ดูเอาเป็นไร เอาชิบหาย อ่าทุกคนผมกลายเป็นเดินแบบ เอาเกิดเกิดแมวอะไรขึ้นทุกคน ทุกคนดูผม โอ้โหไปเลย เนี่ยผมเดินหนืดแบบหนืดมากอ่ะ คือแบบเซอร์เซอร์มันแซงได้เว้ยทุกคนดูดิ อืม อืมตกมาเลยเหมือนจะเห็นคนอยู่ข้างหน้าคนเดียวกับผมมันจะเป็นเอ้ยใครมันใส่ ไอ้นะ perk ตายง่อยมาวะน่ะ อันนี้คือ ใส่ perk ผิดหรือว่าแบบ มั่นใจว่าตัวเองจะผ่านในโหมดนี้แน่ๆป่ะคิดว่า โอเคโอเคในเมื่อคนนั้นเป็น perk ตายง่อยผมจะไม่ยุ่งไม่สนอะไรกับเขาอะไรกัน อ่าโดดต่างก่อนทีนึง นี่ไงโดดจริง ตรงนี้ไม้ด้วยเนี่ยอ๋อ balance เหรอหรือปาดปิวเนี่ยตัวแลดูแบบไม่ได้ฉีกขนาดนั้น โอเค ให้เขาติดเชื้อแล้วผมก็ปล่อยเลยครับว่าเมื่อกี้เห็นเครื่องข้างหลัง คนหนึ่งเป็นชุดเหลืองอ่ะ เป็นไงนะเป็นรุ่นเจแปนสักสักเจแปนหนึ่งก็แหละ อ่าปั่นป่ะน่ะ อ่านี่ไงปั่นจริงเอ้ยนี่ไง perk ไตง่อยอยู่นี่โอเค ได้แขวนฟรีเอา มันนั่งยออยู่นี่เพื่อ คนนี้เราไม่สามารถปล่อยแห้งอะไรได้เลยนะครับว่าคือเขาเป็น perk แต่ห้อยอ่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาลุกแบบลุกเองได้เสมออ่ะเอ้ยมันหนุ่มชุดเหลืองอยู่นู่นโอ้โหอย่าลังตั้งหน้าตั้งตาปั่นไฟ <laughs> มันปั่นไฟไวไงโอ้โหรีบปั่นเกิน อ่าผมจำไม่ได้ว่า skill วอกมันแตะมันติดกับเครื่องไหมเหมือนจะไม่ปะ มันจะไม่ติดอ่าขึ้นบนอย่างนี้ balance เหรอ โอเคไม่ใช่ balance ผมเพราะ balance จะฉีกไกลกว่านี้ เอ้ยอะไรเนี่ยพับเพื่อนบ้านเล็กอะขอ เอ้ยโดดจริง โอเคเพื่อน อืมยอเพื่อนเลยก่อนโอเคให้เขาติดเชื้อไปก่อนพอละอ่านี่เจอ เจอใครเนี่ย อ่าเอด้าเหรอใจเย็นไอ้โอ้โหรีบเกิน เอ้าเพื่อนโอ้โหเป็นตัวอื่นนี่น่าจะล้มไปแล้วเนี่ย อันนี้คือเราต้องแบบแห่เชื้อก่อนเฉยๆนะ อ่าโดนต่างกันปะ อืมตีไปก่อนนะผมอ่าเดี๋ยวคิดว่าไงดีผมไปทืบเครื่องก่อน เอ้าเดี๋ยว อันนี้อันนี้ผมกะจะทิ้งไปทืบเครื่องแล้วหลงไฟไม่เจอเฉย อืมแล้วผมขึ้น ping เลยแล้วเนี่ยผมอยู่เมืองเมืองเลยเนี่ยอุ้ย ping ร้อยกว่า เป็นธรรมดาของเกมนี้เลยคือ killer มันจะ ping สูงกว่าแบบ เซอร์เสมออยู่แล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะผมได้ ping จากอะไรเนี่ยวะอ๋อ ping จากอ่าจดจำค่าเขาเพิ่งเจ็บไป แล้วใครเดินผ่าน มาตรงนี้วะเนี่ยตาเอ๋อ๋อนี่ไงนี่ไง อ่าผมต้องไปไล่คนนั้นดีกว่าปะเนี่ยไปดูเจแปนคนเนี้ยใช่ปะเนี่ยไม่ใช่นี่เป็นเจคโอ้โหไม่อยากยุ่งเลยเจคอะ อืมพับไปเลยเพื่อนเลยก่อนเลยเพื่อน <laughs> เพื่อนเอาไงต่อดี ชี้ไปเลยได้ ตอนแรกผมหลอกโดดนะอืมหลอกว่าจะแบบไปอีกฝั่งหนึ่งอย่างเงี้ยทีเนี้ยคือผมไม่หลอกแล้ว ดับเบิลยู ค้างไปเลย อ่ามาดูเจแปนอยู่นู่นโหปั่นไฟไวชิบหาย อ่าผมไม่รู้ว่าเจคจะกล้าแบบ กล้าไปช่วยกล้าไป trade ปะ อืมแต่ตัวเนี้ยนี่ไงมาดูเจแปนมาแล้วผมไม่งั้นเพื่อนเขาบอกเพื่อนเขาตก phase สองแน่ คือต้องแบบต้อง trade จริงอะถามว่าเพื่อน โอ้ย ping ผมมันไม่ดีพอผมถ้า ping ดีน่าจะแบบน่าจะโอเคกว่านี้ โอเคตอนนี้ stack ทุกอย่างเราพร้อมหมดนะทีนี้ก็น่าจะแบบวาชิวๆแล้วไม่เหมือนตามเมื่อกี้เลย คือตามเมื่อกี้นี่คือแบบ <laughs> ด่ามันแย่เกินอะไรหลังวะเนี่ยอ๋อไม่มีด้วยอืมเรียบร้อยเลยอย่างนี้ อ่าเห็นเจ๊กกำลังไปเอาหัวใจอยู่ไกลนู่น อ่าแล้วมันไม่ใหญ่คือ จะติดอะนะเครื่องอ่ากังหันมันก็จะติดเหมือนกันโอเคว่าผมไล่ อ๋อแล้วใครอยู่ตรงนี้วะเนี่ย ว่าผมไล่เคลียร์จุดที่แบบจุดเด็ดก่อนดีกว่าท้ายเกมจะได้แบบเล่นง่ายๆหน่อยผมจะต้องแบบว่าทำทรงแบบปล่อยเขาปัดแล้วนะ เอ้าแล้ว อ๋อรอยเท้ามันหายแล้วก็ตะเอ๋ก็ <laughs> เดินมาดักหน้าปากซอยเฉยตอนนี้เหลือใครนะเหลือ อ่ารุ่นเจแปนกับเฟิงหมินป่ะที่แบบว่ายังไม่แบบยังไม่ใกล้ตายเลยมาผมแบบ มาไล่คนนี้ก่อน ผมจะให้เซอร์ว่าตกเฟสสองว่าไป ให้มากสุดก่อนนะท้ายเกมจะได้แบบเล่นง่ายๆสบายๆตึงๆมันๆจุดๆเอ้าแล้วนี่ใคร คนนี้ตายนะมานี่โอเค ไว้เขาติดเชื้อก่อนพอละผมพอละแล้วก็นี่มาไล่พหนุ่มเท็ดดีคนนี้เต๋ นี่เรียบร้อย อ่าผมลืมไปคน คนนี้ปะที่แบบที่ตายแล้วอะอันนี้ผมอันนี้ผมจำไม่ได้จริงทุกคน จำไม่ได้ว่าคนดีไหมอะ ถ้าตายนี่คือชิบหายนะท้ายเกมนี่โอเคจะไม่ตาย <laughs> ไอ้เกมมันจะไป easy เกินอะ อ่าเอดาไปล้างหน้าอีกแล้วโอเคคนนั้นแจกจ่ายอ้วกแดงให้เราน่าจะแบบมันมันจะจอยมานี่ผมจะให้เขาติดเชื้อก่อน ได้ไหมเนี่ย อ่าเขาอยู่นี่หมาดิเพื่อนเขาจะเขาติดเชื้ออ๋อเป็นปาดเปรียวฉีก บนอีกแล้วเหรอโดดจริง เอ้ย เอาไปผมนึกว่าไปโดด โอเคพอแล้วผมให้เขาติดเชื้อก่อนเพื่อนขอไม้เออนั่นแหละ <laughs> เอาแล้วคนนั้นปล่อยตายเดี๋ยวนะโอ้โหเกมแบบเป็นงี้เอาแล้วก็ไปแต่ละคนตอนนี้เขาหลงไปกันง่ายง่ายอืมปล่อยเลยปล่อยเลยผมปล่อยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องไม่ติด อุตส่าห์ว่าเลือกคนที่แบบ อะไรนะเลือกคนที่มันแบบว่า อืมที่มันยังยังไม่ใกล้ตายนะแต่เขาโยนเกมเฉยเลยตาเนี่ย โอเคคนที่เฟสสองยังไม่ตายผมขอแค่เดียวคืออย่าเขาแบบอย่าเขาโยนนี่เห็นคนกำลังไปนั่นนะอ่าโอเคผมทำทรงทิ้งมาไล่คนนี้ก่อนให้เขาช่วยกันก่อนนะผม ปัดเปรียวหรือทำไมเขาชี้ได้ขนาดนั้นวะเนี่ย เอ้ยเพื่อนอ๋อไม้นี้มีอยู่เพื่อนพับดิเออนั่นแหละ อ่าเหมือนสองคนนั้นเขาลุมปั่นตรงตรงนู่นนะอ่าน่าจะลุมปั่นอยู่ผมอ่านี่ไงจนได้ แล้วเครื่องเลือดอันสุดท้ายล่ะอ่าเครื่องสุดท้ายอ๋ออยู่นี่แปลว่าตอนเนี้ยคือไม่มีใครได้ปั่นไฟไหนเลยตอนเนี้ย อืมผมตีมาอ่าคนที่ลุกเองได้เรื่อยๆนะผมแต่ผมไม่ยุ่งไม่สนนะผมเฮ้ยเขาจะล้างหน้า อ่าถ้าเกิดอันนั้นถูกล้างไปอ่ะโบแดงจะเข้าปากเราทันทีป่ะเอ้ยยัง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 ไม่เข้าปากมาผมจะให้ทุกคนเดี๋ยวว่าอ่าได้ไงเข้าปากจริงโอ้โหเพื่ออะไรก่อนเนี่ยมาดิดิ มาดิมาดิ ไอ้โอ้โหกระโดดตัน เอ๊ะ โอ้โหโดนไปก่อนทีนึง บ้าดีมาตอนนี้แต่ละคนคือตายหมดแล้วผมจะแบบมันมันจะจอยแล้วผมโดด อ่ะเดเด <laughs> อ่ะดีดีดีเจอเอด้าจนได้เนี่ยเครื่องเลือดเหลือเครื่องสุดท้ายแล้วผมเอ้ยไม่ดีเหลือสองเครื่องเอ้ยเอาจริงเขาปั่นกันแบบได้ง่ายนั่นแหละ หรือไม่ก็ให้แบบอ่าอีกคนนึงอ่ะอีกคนนึงไปเนียนปั่นในเครื่องไกลอ่าเขาวางถังตรงนี้แล้วก็ แล้วก็แบบแล้วก็หายเลย เดี๋ยวนะวางแล้วหายไวขนาดนั้นเลยเหรออ๋อนี่ไงนี่ไงเจออะไรเจอแล้วโอ้ยกว่าจะเจอมาเพื่อน คือขอให้เขาติดเชื้อขอแค่นั้นเลยแล้วท้ายเกมจะแบบจะง่ายละ ถ้าเกิดเขาไปล้างอ่ะคือยังไงก็แบบ พูดว่าอะไรเนี่ยผมถามจริง มาดิเพื่อนเออโอเคขอแค่ติดเชื้อแค่นั้นเลยจริงๆเอ้ยเดี๋ยว อืมนอนไปก่อนนะแล้วใครล้างหน้า ล้างหน้าไหนอ๋อล้างหน้าที่ไกลนู่นนี่ดีดีดีเขาฝืนเขาล้างหน้าอยู่นี่ดูดิเครื่องนี้จะติดแล้วนะเครื่องประดาเนี่ย อ่า โอเคพ่นไปก่อนให้เครื่องนั้นติดเชื้อไปก่อนนะผม ปล่อยดีไหมหรือว่าไงดี โอเคโอเคขอแค่แหละมาดิเพื่อนไปล้างหน้าใหม่ดิ <laughs> ผมปล่อยเลยครับผมปล่อยเลยปล่อยเลยมาดิเพื่อนโอ้โหนี่ก็จะแบบ นี่ก็ ล้างหน้าอยู่นั่นแจกจ่ายอ้วกแดงชิบหายวอดวันนี้ไอ้เอาไงดี โอเค ติดเชื้อแล้วผม น่าจะสบายละมาว่าผมกลับไปหาวัยรุ่นเจแปนดีกว่าผมเพราะว่าวัยรุ่นเจแปนเนี่ยคือเขาจะเขาเป็นขายหมูผมเดี๋ยวเขาเปิดประตูไว ให้เขาตายก่อนให้เขาฝืนปั่นให้ติดก่อนหาไปเนี่ยเอ้ยตีพลาดเอ้ยตีพลาดเฉยเลยง่ะอู้หมายเพื่อนหมายมันกั้นหมด <laughs> จริงๆตีก็จบแล้วแต่ผมกลัวเขาปั่นไม่ทันอืมเรียบร้อยอ่าประตูพึ่งกั้นเสียด้วยมาดิเพื่อนเอ้ยใครไปย่ออยู่คอมแบบนั้นวะนะผมเห็นนะผมเห็นเป็นเจ๊ก็ผม เฮ้ยใครบังอาจล้างหน้าอ๋อ คนที่บังอาจล้างหน้าล้างหน้าตรงนี้เองผมเจอเจ๊นะเจ๊แบบเป็นออร่าตลอดเวลาอยู่แล้ว มาผมจะไม่ยุ่งกับผมดิผมจะ ผมจะหาพ่อหนุ่ม เทสดีคนนี้ ในตู้เหรอ อืมในตู้จริง <laughs> ไม่ทันเพื่อนโอเคผมไปที่นอนก่อนว่าเห็นออร่าของเจ๊ตลอดเวลาแล้วผมมานี่นี่ไปนู่นเพื่อนไปนู่นไปไหน ทำไงก็ทำไม่ได้เพื่อน คือจะได้เอด้ามันแบบว่ามันไม่ได้เจ็บมาล้างหน้าก่อนแต่ก็เห็นออร่าเขาตอนเข้าตู้ก็ถือว่าคุ้มหรือเปล่าตานี้ มาดิเพื่อนล้างหน้าไปก็ประโยชน์ จะได้คนที่บอกคนที่มันตายง่อยอ่ะ ไอ้โหตาดักตัวต่างมัน แมสไหนวะเนี่ย เอ้ย อืม มาปิดฉากโมริเอด้าแบบคมๆ ด้วย ด้วยการอาซากุเบียวนี่เลยวะ โอ้โหตานี้ก็เป็นตาที่เหนื่อย มากๆอีกอันนึงคือมันเหนื่อยไม่ใช่นะคือมันเหนื่อยตรงที่ผมต้องแบบ ผมต้องเก่งให้เขาแบบปั่นไปให้ได้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวแบบไม่เล่นซะเรามาแบบผมเล่นแบบเสียเปล่าใช่ไหมเอาจริงๆตานี้ที่กินเวลาไปประมาณแบบเกือบเกือบยี่สิบนาทีได้วะเนี่ยคือกว่าเขาจะปั่นกันติดปั่นกันแบบยากยาก โอ้โหนี่ด่านเบียวเลยวะเนี่ย คือไอ้ด่านเนี่ยอันนี้ไงเจอข้างหน้าละ คือเมื่อก่อนผมมองว่าด่านเนี่ยเป็นด่านที่เล่นง่ายมากนะว่าเซอร์มันแบบว่า คือมันแบบตอนเมื่อก่อนอะคือมันไม่ค่อยรู้แบบจุดจุกกันอะแต่พอตอนนี้ก็คือแบบ คือพอเขารู้จุดจุกแบบเทพๆกันด่านนี้คืออย่างเทพเลยรอบไม้แต่ละที่ก็คือแบบ คือแบบสวยๆ บอกได้เขาแบบสวยๆมากๆอืม เลยเจมทีเนี่ยเออโอเคแล้วเขาก็เสียไม้เทพๆไปแต่ต้นเกม แล้วเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงคนเสกบูนใช่ไหมเนี่ยอ่าเรียบร้อยจนได้มีคนติดจนได้ผมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมตอนแรกนึกว่าคนที่เขาแบบเขาเก่งที่ไหนได้เขาแบบเขามั่วกว่าที่คิดเอ๊ะใครส่องไฟโอ้โหเดี๋ยวนะมาส่องในตอนนี้วะเนี่ย เอ้ยเพื่อนอืมปล่อยมือก่อนไหม โอเค ได้ขายมุมคนแรกก็ถือว่าแบบเป็นเรื่องดีอยู่ท้ายเกมจะได้ว่า แล้วแบบมันๆหน่อยเอ้าลอยหายตรงนี้แล้วเขา เอ้าลอยหายอ๋อบูนไม่ทิ้งรอยก็ว่าหายไปไหน โอเคที่แท้คือเสกบูนแถวนี้นี่เอง นี่ตรงปีนตรงนี้อ่านี่ไงข้างหน้าข้างหน้านี่ อ๋อนี่บิวโอเคเพื่อน อืมพ่นไปก่อนอ่ะโอเคเครื่องมันเน่าไปก่อนนะถ้าเกิดเขาใจร้อนเขาจะแบบ อืมเขาจะติดเชื้อแน่นอนอ้าวเดี๋ยวใครจะปั่นกันแบบใกล้ติดแล้ววะเนี่ยอืมอ่าโยจิเป็นคนมาช่วย อ๋อช่วยแล้วหายไปไหนวะเนี่ยโอเคตามรอยเลือดมา คืออย่างที่ผมบ่นไป อ่าบ่อยๆว่าในอีเวนต์เนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่มีของเล่นอะไรให้กับ killer เลยอ่ะ มันมีแค่แบบให้ sur เก็บถังแล้วก็ปั่นไฟ แล้วก็แค่เปลี่ยนวิธีการปั่นไฟแค่นั้นเลยจริงๆแต่ฝั่ง killer คือไม่มีอะไรเลย คือในอีเวนต์ patch ก่อนอ่ะ patch ก่อนมันจะจะมีจะมีแบบว่าอะไรนะ มีแบบง้างไกลในแบบอีเวนต์อะไรอย่างงี้เอ้าแล้วคนนี้ <laughs> นอนต่อเลยเพื่อนนะอยู่ดีวิ่งใส่เพื่อนเฉยโคตรแย่ไหม โอเคผมจะที่ผมไม่อุ้มเนี่ยคือผมจะฟาร์ม stack อันนั้นด้วย stack ขายมุมอะไรอย่างงี้ สวัสดีไอ้ทำไมเขาพับไม้อันนี้เฉยเลยอะ โอเค กว่าจะเจ็บจนได้เพื่อนมาดิโบะเอ๊ะทำไมอีเวนต์นี้คนมันแบบปั่นไปกันแบบช้าขนาดนี้วะเนี่ย คือปกติป่านนี้นี่คือแบบติดไปแล้วประมาณสามสี่เครื่องได้บนแทงหลังไหม เป็นใครมันต้องมีแทงหลังเอาไม่มีเฉยเดี๋ยวผมจะรอให้ใครนะลาล่าคนเนี้ยเขาไปล้างหน้าให้เขาหายเจ็บเราจะได้สองฮิตแบบฟรีๆจะได้แบบฟาร์ม stack นั่นแบบคุ้มๆอิ่มๆหน่อยเออเครื่องนี้ก็คือแบบปั่นไม่ติดซักกะทีอืมถือไปก่อน แล้วเครื่องบิวนี่คือตอนแรกคือปั่นได้แบบอืมจึงนึงอ่ะแล้วคือเขาก็ไม่ยอมปั่นไฟต่อเฉย ผมเห็นบิวอยู่ใกล้นะเมื่อกี้เขาเดินเนียนอยู่นี่ไงนี่ไง แล้วเขาถือถังเลือดมาเพื่อแต่ก็คือแบบว่าไม่ยอมแบบว่า อืมเพื่อนติดไหมไม่ติดด้วยนะมันน้อยเกินแล้วหรือว่าไงเมื่อกี้ มันโดนหน่อยสักโอเคสักจึงหนึ่งพอแล้วผมโอ้เดี๋ยวเพื่ออะไรเนี่ยอ่าโอเคโอเคให้เขาโดนแผลฟรีก่อนแผลหนึ่งนะแล้วก็ อ่าไล่ต่อเลยครับผมไม่ไม่คิดเลยมากแล้ว ตอนนี้เหลือแค่แบบรอลาล่าไปแบบล้างหน้าไอดี stack เปิดประตูช้าจะได้แบบว่านานๆหน่อยเอ้ยโอเคในสุดก็เห็นประโยชน์ของถังเลือดที่เขาถือ นี่เราเห็นแบบเป็นเลือดตามหมดเลยเอ้า เฮ้ยผิดคนปะเนี่ย อะไรผิดคนก่อนเห็นรอยเลือดเยอะเกินเอ้าคนนี้เอาอยู่ดีก็เจ็บเฉย <laughs> เฮ้ย อืมผมไม่รู้ว่าบูนที่เขาเสกอ่ะคือเขาเสกไว้ไหนอ่ะคือก็เลยว่า โดนแบบลบรอยกำเม็ดรัวๆเลยอ่ะ ผมต้องชื่อบูนทิ้งนะแต่เหมือนจะเห็น อ่าว่าละ กำลังจะบอกเหมือนจะเห็นขาคนอยู่ห่างตาเอาจริงวะเนี่ยตายละแต่เครื่องยังไม่ติดเลยขอขอปล่อยก่อนขอปล่อยก่อนโอเคในจุดผมเจอจุดที่เขาเสกบูนซักทีโอ้โหเดินหาแบบอย่างนานเลยโอเคลาล่าลุกเข้ามาแล้วเหลือแค่ฮิตเดียวผมเขาจะ เข้าใจว่า อ่า stack น่าจะครบแล้วผมมาอะไรบิวก็ได้ผมเอ้ยพ่อหนุ่มคนนี้จริงๆตีลมได้นะแต่ อืมเอ้ยเดี๋ยวกวักมือเพื่ออะไรเนี่ยเฮ้ยกวักมือแบบเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เท่ปะ คือไม่เข้าใจว่าทำไมคนที่เป็นแบบนักแข่งส่วนใหญ่อะเขาชอบแบบว่าเวลาจะล้มอะชอบกวักมือแบบก่อนล้มอะคืออันนี้ไม่รู้ว่าเดี๋ยวไม่เท่หรือว่ามันเป็นแบบเป็นสไตล์ของเขาแต่จำได้ว่าตีนี้เขาแบบปั่นไฟกันอภิมหาแห่งความเชื่องช้ามากเลยทั้งที่เป็นอีเวนต์เลือดแล้วเนี่ย <laughs> เพื่ออะไรวะเนี่ยโอเคเห็นว่าคนข้างหน้าแล้วตอนนี้มีไอ้นะ มีใครนะจำชื่อไม่ได้เคสกับลาล่าที่แบบ อ่าตกเฟสสองแล้วคนที่ใครเนี่ย เฮ้ยเสียงนี้เป็นลาล่าผมวันนี้โอเคผมจะให้คนนี้แบบ ตกเฟสสองตึงๆแล้วก็อะไรไม้โหดๆท้ายเกมด้วยอ่ะถามไปเดี๋ยวหันหลังวะ อุ้ยหันหลังเฉย เฮ้ยเดี๋ยวนะโอเคทำตรงที่อุ้มก่อนแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นคนที่เพื่อน <laughs> เพื่ออะไรก่อนเนี่ยโอเคคนนี้ก็เหมือนจะยังไม่ตายโอเคยังไม่ตายเหลือแค่บิวคนเดียวผมที่อ่าแขวนนักเขาตกเฟสสองทีนี้ก็ สบายสบายใจจอยท้ายเกมแบบ easy easy แล้วเอาเดี๋ยวไป easy อีกเหรอเนี่ยเครื่องเหลือสี่เครื่องในอีเวนต์เลือดปั่นไปกันช้ามากเลยที่เนี่ย มาโอเคในสุดมันเจอบิวสักที วิ่งใส่เราอย่างนี้เพื่ออะไร อ่าอ๋อตอนนี้บูลบรอยดีกว่าเดี๋ยวค่อยแบบ อ่าไปไล่ดีกันคนที่ว่าจะเป็นตัวตึงในแก๊งเขาผมคิดว่าน่าจะแบบ ยังหรอก เอ้ย เอ้ยโอ้โหคนนี้ยังสุดโอเคเพื่อนตายากปะเนี่ย เอ้าไม่มีตายากแต่มั่นใจในอ่าแทงหลังตัวเองเหรอโอเคอุ้มเลยแล้วกันอืมไม่มีแทงหลังก็อืมเรียบร้อยตกเฟสต่อไปก่อนตึงๆเฮ้ยเดี๋ยวกำลังจะไปหาบูนทืบ แล้วผมมาเจอคนนี้อะไรก่อนเนี่ย คือที่เนี่ยคือทุกคนตามหมดนะต่างจากนี้คือแขวนก็ได้ละคือแบบสบายละอืม เอาอยู่ดีไปเจอไม่รู้เจแปน อ่าโอเคโอเคไม่ยุ่งไม่ยุ่งผมหา อ่าทอเทมพืบก่อนโอเคนี่ไง <laughs> โอ้โห คือเหมือนเป็นเคสมาที่ว่าอะไรนะ ที่เป็นคนเสกโทเทมอ่ะผมน่าจะต้องแขวนเคสก่อนเพราะว่าเคสอ่ะมันจะเป็นตัวปวดเราในการหาออร่าเซอร์ท้ายเกมครับผม อ่านี่ไง เครื่องที่อ่าที่สองติดจนได้กว่าจะติดโอเคว่าผมจัดการเคสก่อนดีกว่าผมว่า อ่ารำคาญโทเทมฮอลที่เขาเอามามันไม่เห็นออร่าเลยมันจะลำบากท้ายเกมมากๆเฮ้ยมีคนกำลังล้างหน้าเว้ยใครอ่ะ เหมือนจะเป็นบิวปะโอเคผมไปแบบไปตามล่าบิวก่อนไม่ใช่บิวเป็นวัยรุ่น Japanese มาเพื่อนพยายามเขาติดอืม <laughs> ให้เขาติดเชือกก่อนเอ้ยเดี๋ยวนะ อ่าตามถูกปะเนี่ย เอ้ยถูกอยู่ <laughs> ไปเพื่อนไปล้างหน้าใหม่ ไป เออล้างหน้าใหม่ มาดิเพื่อนตามก็ได้ผม คนนี้ก็แบบมันมันใจจอยเหมือนกัน ฮับเออเดเดเออเดเพื่อนโอ้โหดูจะโดดกลับ นั่นเดเดมีการย่อกันด้วยเดี๋ยวไปที่ <laughs> สเต็ปไอ้โคตรเท่อย่างงี้วะเนี่ย อ่าข้างหลังเป็นจุดโดนขังครับผมมันไอ้ยี่โดดกลับว่ะคนนี้ยังโคตรตึงคนนี้ โอเคลองได้ก่อนทีนึงผมได้เสียงคนล้างหน้าด้วยนะตายยากปะเนี่ยเอ๊ะ เนี่ยมันต้องแบบกวักมือก่อนแบบก่อนล้มแบบไม่เข้าใจว่าทำไปแบบไปเพื่ออะไรคือมันเป็นการเอ็กหรือมันเป็นการอะไรคือผมก็แบบไม่ทราบเหมือนกัน อ่านั่นไงอีกเครื่องหนึ่งคือแบบ จนได้เอาแล้วเขาอ๋ออันนี้ไม้ safe เพื่อนติดเออโอเค ผมจะพยายามแบบละลายไม้ safe ก่อนอะไรกันนะถึงแม้เราจะมีเซตแบบอ่ากั้นไม้กั้นหน้าต่างท้ายเกมก็เถอะ <laughs> แต่ก็คือแบบอืมละลายแบบเทพๆก่อนอ่าใครล้างหน้าวะน่ะมาดิเพื่อนผมจะไม่ยอมให้แบบ เซอร์ได้แบบหายเจ็บกันดีๆวันนี้ผมจะแพร่คำสาปให้เซอร์ให้มากสุดก่อน เฮ้ยเลือดเหรอเนี่ย อ่านี่ไงทุกคนรอยเลือดจริงว่าละผมก็ว่าแบบ อ๋อ คนนี้เอากุญแจมา ฉะนั้นยิ่งต้องปล่อยคนที่แบบไม่ไม่ได้เลยเออโอเคในสุดเขาก็แบบปั่นไฟกันสักที โอเคตอนนี้เหลือขั้นสุดท้ายนะน่าจะแบบมันมันแล้วผมเครื่องเลือดอ่าเหลือเครื่องเดียวผมน่าจะพอได้อยู่ สุดท้ายผมจะได้แบบเล่นกับสองคนอยู่ดีใช่ไหมเนี่ยตอนแรกคือแบบ หวังว่าจะให้เขาอะไรนะ มาดิจะให้เขาแบบแต่สักสี่คนอืมทำอะไรผมอืมตีไปเลยเอ้ยใครแบบมันล้างหน้าอ๋อบิวล้างหน้าผมผมจัดการบิวก่อนดีกว่าผมปล่อยอันนี้ไปก่อนเฮดอล่าเขานะแต่แพ้เชื้อก่อน นี่เจอแล้วผมกว่าจะเจอ ล็อก ล็อกเพื่อนอะไรก็ไม่รู้ เอ้ยไม่หลงไฟเหรอ ว่าอยู่ดีไม่หลงไฟวะน่ะ อืมเจ็บไปก่อนอ้าย อาราลิยามาก่อน ไปทางตันนี่หว่าตรงนี้ ไอ้เพื่อน ไอ้หู อ่าในสุดอ้วกแดงก็เข้าปากผมสักที <laughs> อ่าตอนนี้คือซื้อทุกคนแบบสามารถล้างหน้าก็ได้หมดละ กลับปะ อ๋อไม่ได้กลับก็คือฉีกไปเลย ล้างหน้ากันเยอะเกินนะไอ้ เอ้ยโดนไหมเนี่ย เอ้ยว่ะ <laughs> อันนี้ผมค่อนข้างที่จะติดเล่นหนักมากเลยเนี่ยเอ้ยโอเคผมเจอตำแหน่งทั้งสองคนแล้วผมเจอทั้งลาล่าแล้วก็เจอทั้ง คณะวัยรุ่นเจแปนแล้วเมื่อกี้เขาวิ่งทับลายกันไม่ใช่เหรอทำไมอยู่ดีคนนั้นอ๋อไปนู่น วันนี้ว่าโอเค คนที่ติดเชื้อละผมไปแพร่เชื้อต่อดีกว่าตอนแบบท้ายเกมมาจะได้แบบ ล้างหน้ากันแบบมันๆจอยๆถ้าแพ้มาเนี่ยคือแบบขายขี้หน้าเขาชิบหายเลยเนี่ย เอาดีเพื่อน มาดีมาเล่นยังไงกับผมต่ออะมาดิคุณเจ เอ๊ะเดเดมันอะไรจะเท่ขนาดนั้น โอเคผมต้องการแค่แหละ หนีแล้วก็หนีมาหาที่ต่อผมต้องการแพร่เชื้อให้แบบไอ้มาสุดตรงนี้จำได้อืม แล้วเขาจะปั่นได้ไหมเนี่ยขั้นสุดท้ายเนี่ยคือแบบอันนี้คือไม่ไม่รู้จริงๆโดนไปเออโดนอยู่ อ่าเรียบร้อยโอเคกว่าจะติดมาดิล้างหน้าเหรอล้างหน้าก็ต้องอืมล้างหน้าก็ต้องโดน <laughs> โอ้โหกว่าจะติดกว่าจะติดแต่ละครั้งชิบหาย คือแบบผมยอมรับว่าตาเนี่ยผมเล่นนานมากกว่าเขาจะแบบ คือกว่าเขาจะปั่นกันได้อะเอาดีป่ะเพื่อนเอ้ยมีคนล้างหน้าทุกคนมีคนล้างหน้าโอเคต้องแบบรีบแขวนก่อนแล้วก็ไปหาแบบ ไปหาเรียงคน มาดิผมจะปล่อยบิวไม่ได้ผมบิวมันแบบบิวเขาเล่นแบบอย่างเท่มากเพื่อนเรายังเห็นออร่านายอยู่เพื่อนอีกตั้งสี่วิอืมไปเดินตามก่อนเดินตามมา ประตูเปิดไม่ได้ดิประตูอ่ะประตูเปิดไม่ได้ อ่าโอเคตามมานี้ก่อนนะผมไม้ยังกั้นอยู่ทุกแผ่นในเกมเลย น่าจะแบบมันมันจอยๆอยู่ เอาดีเพื่อนไม้กั้นหมดอ่ะ <laughs> โอเคจะให้ทุกคนแบบตายก่อนมองมองหลังนี้โอเค อุ้มเลยมอบอย่างนี้ก็แบบมาเลยมาอ่าผมไม่สามารถแต่ว่าแขวนคนนี้ได้เลยปะคือเขาว่า ใครนะลาล่าคือเขามีกุญแจอยู่อะถ้าเกิดเขา อ่าโอเคดีโอเคแขวนเลยดีกว่าผมพอเห็นออร่าเขาอยู่ น่าจะแบบพอเห็นเรื่อยๆ นอกจากว่าเขาจะเจอหลุมก่อนนะเฮ้ยแอนนี่ไงนี่ไงเจอแล้วผมก็จะเจอคนท้ายโอ้โห คือแบบ ไม่ใช่ว่าหลุมเกิดตรงหน้าเขานะผมโกรธเลยนะอย่างนั้นโอเคมัน ลงเฮ้ย กว่าจะลงสักทีเกมนี้คือเล่นมาประมาณยี่สิบนาทีได้ <laughs> อย่างท้อที่หมายเลย คือไม่ใช่ท้อนะคือท้อตรงที่เขาแบบปั่นไฟกันแบบไม่ได้เลยอ่ะต้นเกมอ่ะแม้ที่ใส่ดวงเกมแล้วปั่นไฟกันไว้ไวที่เล่นท้ายเกมนี่คือไม่ยอมปั่นไฟกันเลยโอเค ก็จบที่คลิปนี้จีจีผม
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願い待って、もうすぐもっともっと呼ぶから。